มาอีกรอบหนึ่งเรามาดูชุดแยกกัน นะคะ ชุดแยกนี้ทำให้ลุ้น ทำให้ลุ้นจริงๆนะ ดูนะคะ ชุดแยกไม่ต้องเอาอะไรมันมากมายหรอกแต่ว่าที่เข้าดีก็คือนะที่พี่คิดว่านะ สิงคโปร์แล้วก็นอยกาชาดเนาะ แล้วก็สามัคคีไหมสามัคคี พัฒนาก็เหมือนกับ นอยทั่วไปนะเนาะ ที่เข้าดีที่สุดก็คือนอยกาชาดแล้วก็ สิงคโปร์เนาะ แล้วก็นอยสามัคคีด้วยป่ะหรือพัฒนานอยสามัคคีสิเนาะก็เข้าดี ก็ดูพรุ่งนี้ว่าจะโอเคไหมนะ แต่ชุดรวมนี้เข้านะ วันนี้ก็เข้าสิงคโปร์มั้งเนาะชุดรวมของเราเข้าทั้งสามัคคีแล้วก็กาชาดแล้วก็ เนี่ย กาชาดก็เข้าอะไร36หรือว่า46ที่จำไม่ได้เข้าอ่ะ 2-3 เด้งเข้าทุกนอยเลยอ่ะที่ดูมานะ เนี่ยดูนะคะลุ้นไปด้วยกันนะคะน้องๆลาวทีวีลองดูอีกตั้งหนึ่งเนาะ ลาวทีวีพี่ไม่อยากทำหรอกก็เข้ายากแต่ไม่ยากเท่ากับลาวสตาร์ <laughs> ลาวสตาร์วีนะ ยากสุดคือลาวสตาร์วี ลาวสตาร์วีพี่เอาชุดนี้นั่นเลย ชุดรวมของหุ้นเนาะหวยหุ้นมีสองอันนี้นี่ไอ้ที่ทำยากๆเนี่ย พี่เอามาลุ้นไอ้นี่ เนี่ย มาลุ้นนี่เลยเอ๊ะนี่มันเป็นลาว นี่มันเป็นลาวนี่หว่าเนาะ มันเป็นลาวสตาร์เนาะที่พี่เอามาให้เล่นเนาะใช่ใช่ใช่มีสองอันนี้นี่ ชุดของลาวสตาร์เนาะไม่ใช่ชุด หุ้นรวมนี่หุ้นรวมของเรา คือนอยสตาร์เนี่ย อันนี้ก็เข้าของเขาเหมือนกันเนาะ เข้านอยสตาร์เหมือนกันเนาะไอ้ลาวอ่ะเอ้ย ชุดรวมอ่ะชุดรวมหุ้นเราอ่ะชุดรวมหุ้นฮานอยอ่ะ ก็เข้านอยสตาร์ดีเหมือนกัน พี่ก็เลยเอามาลงนอยสตาร์นอยทีวีอะไรเงี้ย นอยอะไรอีกนะนอยโฮดีพี่ไม่ทำนะ เพราะจำไม่ได้ว่าเลขออกตัวไหนนะไม่ได้ย้อนเข้าไปดูเข้าไปดูก็หายาก เว็บพี่โอปวดหัวเลยถ้าหาเนี่ย นานเสียเวลา นะคะน้องๆก็เลยไม่ลงเลย เอาไอ้ที่เราเห็นเนาะ ไอ้ที่ พี่ไปดูย้อนหลังแล้วดูแล้วเห็นไง พี่ก็ยังพอทำไม่ได้เนาะ แต่ว่าถ้าไม่เห็นเลยนี่มันเดาไม่ได้อะน้องๆค่ะมันเดาไม่ได้ ก็ต้องปล่อยทิ้งไปเลย ถ้าจะเล่นชุดรวมก็ได้ค่ะน้องๆไม่อยากจะลง นะเราก็เจาะรูดเอาเนาะรูดเจาะเอาเนาะน้อยไอ้นั่นน่ะเนาะ ประมาณนี้นะคะน้องๆค่ะ ขอให้ทุกคนรวยๆปังๆไปด้วยกันนะคะ ดูให้ชัดๆนะคะ แล้วก็ดูไอ้นี่ของพี่ให้จบด้วยนะ โอ้ย เดี๋ยวนี้ยังไงก็ไม่รู้ ไม่เข้าใจไอ้การที่ทำเนี่ย พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน นะคะน้องๆตามนี้ก็แล้วกันนะคะ ขอให้ทุกคนรวยๆปังๆไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ